วิธีใช้งานฝากถอนเงิน peer2pay ตัวเลือกใหม่ที่ดีที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาบัญชีม้า ปลอดภัยสำหรับเจ้ามือและคนเล่น
ขั้นตอนการสมัคร peer2pay และยืนยันตัวตน เข้าสู่ระบบแล้วไปที่ฝากถอนเลือก peer2pay กรอกจำนวนเงินแล้วกดต่อไป ยังไม่สมัคร peer2pay กดไปที่ลงทะเบียน กรอกเบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่านแล้ว รอรับ OTP จากนั้นระบบจะเด้งให้ยืนยันตัวตน อัปโหลดบัตรประชาชน กดอนุญาตให้เข้าถึงกล้องเพื่อยืนยันตัวตนตามขั้นตอน กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด จากนั้นทำการผูกบัญชีธนาคาร กดไปที่เพิ่มบัญชี กรอกชื่อบัญชีและเลขบัญชี ทำการซื้อเหรียญก่อน กดที่ซื้อ ตรวจสอบชื่อและเลขบัญชีที่ต้องโอนและกดคัดลอก จากนั้นเข้าแอปธนาคารโอนเงินตามจำนวนและอัปโหลดสลิป กดยืนยันการโอนเงินรอระบบตรวจสอบสักครู่ เติมเงินสำเร็จแล้วสามารถตรวจสอบยอดเงินที่หน้าประวัติ
การถอนระบบ peer2pay ไปที่ฝาก ถอน เลือกที่ถอน กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน กดที่แจ้งถอนเงิน ไปที่หน้าถอนเลือกถอนเงินสด ระบบจะเด้งหน้าขายเหรียญขึ้นมา ตรวจสอบจำนวนเงินและกดขาย ตรวจสอบเลขบัญชีที่ผูกไว้และกดดำเนินการต่อ การถอนเสร็จสิ้นเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติ พร้อมใช้งานแล้ว มี Open API สำหรับคนทำระบบฝากถอนเงินเอง หมดปัญหากับการที่ต้องแคร็กหรือแกะ API ธนาคาร เพราะนี่เป็นการโอนเงินซื้อขายเหรียญระหว่างบุคคล